ครับผมสวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับผม ประจำวันศุกร์ที่ 2 เดือน 12 ครับ ในบางคลิปตกเลข 1ไปนะครับ จะเป็นเดือน 2 ต้องขออภัยนะผมไปย้อนดู พอดีมีบางท่านทักมาผมก็ไปดูอ้าวสรุปแล้วผมลืมพิมพ์นะครับ ต้องขออภัยเนาะ ก็เช้านี้ ก็เสียดายมันครับ ที่แต้มเดียว หน้า มี 83 มา 84เนาะมี 983 มา 984ลุ้นกันต่อบ่ายแล้วกันครับ แต่สำหรับตัวผมเองสัปดาห์นี้ผม ถึง 10 รอบ 7 เด้งผมก็ว่าเยอะแล้วนะ ยังไงรอบสุดท้ายพยายามจะให้มันเด้งต่อแล้วกันครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ฟังให้ดีครับ แล้วก็พิจารณาดูว่าจะตามหรือไม่ตามครับสำหรับตัวเปิดบ่ายผมทันที่ 13771 ครับ 13771 เลขเหลือ 5 กับ 6 6 กับ 5 นะครับ เลขหายบ่าย 167 นะครับ 167 1 หายมา 2 สัปดาห์แล้วนะครับ แต่ หลังจากดูตัวเปิดบ่ายมา ดูเปิดบ่ายมาถ้ามีท้าย 7 เขาจะตาม 8998 เนี่ย บ่ายนี้ผมมองความน่าเป็นอยู่แค่ 2 อย่างคือ ชุดเช้าครับท้าย 9 บนล่าง หรือไม่ก็ท้าย 8 ท้าย 0 นะครับ ถ้ามาความน่าเป็นอื่นขออภัยแล้วกัน ผมก็เลยเอามารวมล่างกัน มันก็จะได้เป็น 4959 ครับ 4959 89 19 ครับผม 99 09 ครับ เนาะแล้วก็ 08 นะครับ แล้วก็ 08 ร้อยมัด 8 ครับ 8998 ยังมีความสัมพันธ์กันอยู่นะผมว่านะ ใจจริง 4 ก็ชอบนะพูดถึงนะ ขอดูแป๊บนึงนะครับ เอา 8 นี่เนี่ย 8998 สัปดาห์นี้ 8998 เดินมา คู่กันเกือบทุกวันเดินมา เขาเรียกว่าอะไร เดินมาบนล่างเกือบทุกวันยังไม่มาประกบกันเลย ผมว่าบ่ายนี้อาจจะมาประกบกันนะครับ 08 อย่าลืมนะครับ ไม่พิมพ์นะ ไม่ได้แกล้งนะครับ เพียงแต่อยากให้คนฟังกันนะ 3 ตัวครับ 849 มาแล้วมาอีกได้นะครับ 849 889 899 859 819 809 880 800 ครับ สำหรับนิเคอิบ่าย ยังไงก็ ขอให้ปิดสวยงาม นะครับ ขอให้ปิดสวยงามแล้วกัน มีโฆษณาด้วยผมด้วยครับร่ำรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ เจอกันที่วันจันทร์ครับ